ตามลายแทงมหาสมบัติที่แม่ได้มาอย่างยากเย็นอะนะบอกว่าสมบัติล้ำค่าอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนู้น
ฮะต้นนู้น
ใครไปถึงก่อนคนนั้นได้สมบัติวิเศษไปครองไปแล้ว
หนึ่งสอง ถึงแล้วแค่ถึงก่อน
ถึงแล้ว แม่ถึงก่อนอยู่ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะสมบัติ
อาจจะอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะคะแม่
โอ้ยสมบัติมีค่าอะไรบนต้นไม้ไม่มีหรอกมันต้องอยู่ใต้ดินมามาช่วยกันขุดหาเลยดีกว่าขุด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 ไปหาแล้วขุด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 ไปออกมาไอ้นี่ ขุดขุดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยท่าทางจะไม่มีอะ แหม แต่ลายแทงก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆนี่นา ลองเดินหาดูหน่อยดีกว่าสแตมเดินหากันดีกว่า
โอเค อยู่ไหนนะ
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 ใต้ต้นไม้มันก็ต้องอยู่แถวนี้ส
ใต้ต้นไม้ แถวๆนี้สิ
ิ
เจอแล้วอันนี้แน่ๆเลยค่ะแม่
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอว้าวว้าวว้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้สมบัติล้ำค่าไปเปิดดูกันดีกว่าเฌอแตม
ค่ะ
เฮ้ยนี่มันสมบัติอะไรเนี่ยหน้าตามันแปลกๆนะเฌอแตมหน้าตาคุ้นๆแม่ว่ามันเหมือนกระโถนเลยเนี่ย
กระโถงกระโถนอะไรหรอคะแม่อย่าคิดมากมันไม่ใช่กระโถนหรอกมันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าที่หายากมากๆเลยค่ะแม่
เออเออเออไหนมาเปิดดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่
อ้ายน้ำมันอื่นเนี่ยค่ะแม่
เห็นไหมอะแม่บอกแล้วว่าเนี่ยมันเป็นกระโถน เหม็นชะมัดเลย
แต่แม่คะแล้วแถมผมมันเป็นสมบัติวิเศษนะคะแม่
เออก็ใช่อ่ะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวรอกลับไปที่บ้านเดี๋ยวแม่ลองล้างทำความสะอาดดูแล้วดูสิว่ามันจะเป็นสมบัติวิเศษยังไงอย่าเล่นอึสิจับอึอยู่ได้อี อีไปเอากลับไปที่บ้านกัน เหม็นเหม็น ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะเฌอแตม
จริงด้วยแม่ เป็ดขี้หูเยอะนะเนี่ย
ฮะมีขี้หูด้วยเหรอฮะ เนี่ยไม่มีอะไรเลยธรรมดาจะตายเนี่ยมันก็กระโถนเด็กนี่นาแล้วมันวิเศษตรงไหนเนี่ย
แต่ลายแทงบอกว่าเป็นของพิเศษนี่ค่ะแม่มันก็ต้องพิเศษนี่ค่ะแม่
ตรงไหนเนี่ยอุ๊ยตรงนี้แม่ล้างไม่สะอาดเหรอเนี่ยยังเลอะอยู่เลยต้องเช็ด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  อืมหายเลอะแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรอยู่ดีนะ
เอ๊ะนั่นคนที่เรียกเราจากกระโถนวิเศษนี่นาทำอะไรกันอยู่นะ
กรอบกลับไปเป็นเหมือนเดิม มันวิเศษตรงไหนยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ว่าแต่แม่ได้กลิ่นตุตุไหมคะ
ได้กลิ่นเหมือนกันแหละ แม่ว่าแม่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยทำไมอยู่ดีๆกลิ่นมันแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ย
กินหนูเองค่ะ
ฮะ ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยอ๋อหนูเองค่ะหนูออกมาจากกระโถนวิเศษใบนี้หนูชื่อจีนี่ค่ะ จินนี่จินนี่ที่อยู่ในตะเกียงอะนะใช่ค่ะแต่หนูเป็นจีนี่ฝึกหัดเขาก็เลยให้หนูมาอยู่ในกระโถนเด็กค่ะ
ฮะ
ฮะ
จินนี่ฝึกหัด
จีนี่ฝึกหัด
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ จริงนะคะหนูเป็นจีนี่จริงๆเดี๋ยวหนูจะพิสูจน์ให้ดู
พิสูจน์ยังไงอะ
ฮาเลฮาเลวังกาฮาเลฮาเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮเลอาลาวังกาเฮเลอาลาวังกาจีนี่จ้ามันนะฮ่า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  เจ๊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 จริงด้วยจริงจริงด้วย
เก่งจังเลยจินนี่ขออีกเพลงได้ไหม
อ่าคือว่าจีนี่ซ้อมมาเพลงเดียวค่ะจีนี่เต้นได้แค่เพลงนี้ค่ะ แค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะจินนี่
อันนี้เป็นสมบัติวิเศษจริงๆด้วยเรามีจินนี่มาแบบนี้นะเราก็จะขอพรจินนี่ได้สามสิบข้อเลย
ฮะคือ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 ว่า
แหมก็เห็นบอกว่าเป็นจินนี่ฝึกหัดฉันก็จะหลอกซะหน่อย
ขอสักสี่ข้อได้ไหมเรามีอยู่กันสองคนเนี่ยจะได้สองสองไม่ได้ค่ะมันเป็นกฎมาตั้งแต่สองร้อยล้านปีที่แล้วเขาให้ขอได้แค่สามข้อ
อ่ะสามข้อก็สามข้องั้นแม่สองข้อฉันจะหนึ่งข้อนะ
ไม่เอาฉันจะสองข้อแม่หนึ่งข้อ
ไม่ได้แม่เป็นผู้ใหญ่แม่ต้องได้สองข้อจะแต่เป็นเด็กจะมาอยากได้อะไรข้อเดียวพอแล้ว
แค่สามข้อ
ไม่ได้
แต่ฉันเป็นคนเจอก่อนนะคะแม่
แต่แม่เป็นคนเจอลายแทงนะคะเฌอแตม
แต่ฉันเป็นคนเจอสมบัติเท่ๆนะคะ
แต่แม่เป็นคนเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะเฌอแตม
แต่ฉันเป็นลูกแม่ต้องเสียสละให้ลูกนะคะพ่อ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  เอาอย่างนี้ค่ะหนูมีไอเดียเจ๋งๆค่ะหนูจะลดเหลือสองข้อจะได้คนละหนึ่งข้อไงคะยุติธรรมสำหรับสองคนไหมคะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันค่ะ
โอ๊ย
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันจะเอาสามข้อนี่แหละเอางี้เฌอแตม เรามาขอคนละหนึ่งข้อก่อนแล้วข้อสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มจากแม่
พร้อมจะขอพรข้อที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะขอมาได้เลยค่ะ
อะไรดีอะของแม่ข้อที่หนึ่งเนี่ยอะไรดีอะ
ขอ
ขออะไร
ขอพรหนึ่งพันข้อ
โอ้จริงด้วยจินนี่ข้อแรกฉันขอพรเพิ่มเป็นหนึ่งพันข้อ
แหม กี่ยุคกี่สมัยก็มาแบบนี้ชอบมากองจีนี่แบบนี้ทุกที ไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นกฎถือว่าข้อแรกขอไปแล้วนะคะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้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 ไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะใช่ไม่ได้บอกกฎไม่ได้บอกกติกาอะไรเลยไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ก็เธอยังไม่ได้บอกอ่ะ อ่ะ อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่มันมีกฎอะไรมั่งเหรอคะจินนี่ อ่ะก็ได้ค่ะถือว่าจีนี่ยังไม่บอกงั้นจะให้ขอพรใหม่ จินนี่บอกมาก่อนสิคะว่ามันมีกฎกี่ข้อพวกเราจะได้ไม่ต้องขอผิดอีก ข้อหนึ่งห้ามขอพรเพิ่มจากสามข้อ ข้อสองห้ามชุบชีวิตคนตาย ข้อสามจีนี่ทำให้คนรักกันไม่ได้ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันขอพรข้อแรกเลยข้อแรกเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ตังค์ถูกต้องขอตังค์เยอะๆดีกว่าเพราะเนี่ยลูกฉันจะเปิดเทอมอยู่แล้วเนี่ยยังไม่มีเงินไปซื้อเสื้อนักเรียนใหม่เลยขอเงินเยอะๆเงินเยอะๆเฮ้ยไม่ดีแม่ว่าขอทองดีกว่านะเฌอแตมเพราะว่าทองอ่ะแพงขึ้นทุกวันเงินอ่ะถูกลงทุกวันเอาทองขอทองฉันจะได้รวยๆทองเยอะๆทองก้อนใหญ่ๆเลย
อ๋อทองใช่ไหมคะสบายมากค่ะเดี๋ยวขอไล่มนต์ก่อนนะคะอืมมนต์ไล่ทองต้องบทนี้โอมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยทองจงมา มาแล้วค่ะ ฮะทองทองเรารวยแล้วแม่
ฮะทองอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่เห็นจะหนักเลย
นี่มันกระดาษจินนี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าทองกงเต็ก
อะไรคือทองกงเต็กคะแม่
ก็ทองที่ทำจากกระดาษเนี่ยคนจีนอ่ะเขาเอาไว้เผาไปให้บรรพบุรุษมันไม่ได้เป็นทองจริงๆมันไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรโธ่จินนี่เธอเสกเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เอาขอโทษด้วยนะคะ คือว่าเห็นว่าอยากได้ทองก้อนใหญ่ๆอะค่ะนี่คือทองก้อนใหญ่ๆที่สุดที่จีนี่เคยเห็นมาแล้วนะคะไม่ถูกใจอะคะ
อ๋อ มันจะไปถูกใจได้ยังไงเราโอ้ยหมดไปแล้วหนึ่งข้อ เฌอแตมตาเฌอแตมแล้วนะเฌอแตมต้องขอดีๆนะต้องมีสติต้องพูดดีๆนะจินนี่คนเนี้ยท่าทางโกงๆนะเฌอแตม
ฮ่าฮ่าจีนี่อะไรนะคะได้ยินอะไรแว่วๆมันมีอะไร เออจินนี่คะครั้งนี้ตาเฌอแตมแล้วนะคะจินนี่ต้องทำให้สุดความสามารถนะเฌอแตมขอตุ๊กตาหายากมากหายากสุดๆหายากมากที่เกิดมาเฌอแตมไม่เคยเห็นนะคะ
เดี๋ยวเฌอแตมขอพรวิเศษจากจินนี่เนี่ยนะขอตุ๊กตาตุ๊กตามาขอแม่ก็ได้
ก็มันข้อของเฌอแตมอะฉันอยากได้ตุ๊กตาค่ะแม่
งั้นแม่ขอซื้อพรข้อนี้ได้ไหมเดี๋ยวแม่เอาตุ๊กตาให้แล้วขอพรข้อนี้มาให้แม่แทนได้ไหม
ฉันไม่ให้ค่ะแม่ฉันคิดว่าจินเนี่ยค่ะต้องเสกตุ๊กตาที่หายากมากที่สุดที่แม่ต้องไม่เคยเห็นและไม่เคยซื้อให้เฌอแตมแน่ๆ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ข้อนี้ของเฌอแตมนี่อยากได้อะไรก็เอา
จินนี่เอาข้อนั้นนั่นแหละค่ะพรข้อที่สองจีนี่จะเสกให้แล้วนะคะโอมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียง ได้แล้วค่ะ อะไรอะคะ
หาตุ๊กตากระดาษ
อะไรอะมันเอาไว้ทำอะไรเหรอคะ มานี่มานี่เดี๋ยวจีนี่อธิบายให้ฟังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมล่ะของเล่นเนี้ยหายากสุดๆเนี่ยคือตุ๊กตากระดาษค่ะแกะตัวแกะชุดออกมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนให้ตุ๊กตาได้ เปลี่ยนผมได้ตั้งหลายทรงเลยนะคะเนี่ยเป็นไงคะถูกใจไหม
ตุ๊กตากระดาษเนี่ยนะสมัยแม่เด็กๆอ่ะแผ่นละห้าบาทเองแม่มีตั้งเยอะตั้งแยะถ้าจะตามจะเอาตุ๊กตากระดาษอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาของแม่มาให้ก็ได้
โหแต่ฉันไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ย ก็ถูกใจเฌอแตมอยู่เหมือนกันนะคะมันน่าจะต้องเล่นอย่างนี้
อืมแม่ละเสียดายพรข้อนี้จริงๆห้าบาทสิบบาทก็เอามาจากจินนี่เนี่ยนะ
แม่ลองเล่นให้เฌอแตมดูได้ไหม
อ่าอ่ามามาแล้วนี่ดูอุ้ยเด็กสมัยนี้ตื่นเต้นอะไรกับตุ๊กตากระดาษเนี่ยเวลาจะเล่นนะเขาต้องแกะชุดออกมาให้หมดทุกชุดที่มีเลยแล้วก็ไปใส่ในหนังสือเรียนแล้วเวลาเรียนก็แอบครูเล่นอย่างนั้นแหละ อุ๊ยแม่ไม่ได้ทำนะแม่ไม่ได้ทำเพื่อนแม่ทำ
แม่ทำจริงหรือเปล่า
แม่ไม่เคยแม่ตั้งใจเรียนจะเอาชุดไหนจ้าแกะออกมาเล้ยจ้าจินนี่เล่นไหมจ้า
โอ เล่นจ้า
นุ่งกระโปรงให้เขาใช่ไหมก็วางกระโปรงไปปุ๊บสีขาวๆนี่ก็พับเลยนี่จะได้เหน็บไปกับตัวนี่ เสร็จแล้วเสื้อเสื้อก็วางปุ๊บแล้วก็เอาสีขาวๆพับลงไปเลย แม่จินนี่นี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยเนาะเสร็จแล้ว โอ้ยเนี่ยนะพรพิเศษฉันละปวดหัว
โอ้ยเสื้อเขา
เสียดายพรจริงๆเลยฉันแต่มีความสุขเนาะได้พรสมปรารถนาเลยได้ตุ๊กตากระดาษมาเนี่ย
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะจินนี่ มันเป็นหน้าที่ของจีนี่อยู่แล้วค่ะที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข
มีความสุขอะไรล่ะฉันยังไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการเลย
พรข้อสุดท้ายตกลงพรข้อสุดท้ายจะเอายังไงดีคะ
ในเมื่อเฌอแตม happy กับของที่เฌอแตมได้แล้วส่วนแม่ยังไม่ happy เพราะฉะนั้นแม่จะเป็นคนขอพรข้อสุดท้ายโอเคไหมคะ
ค่ะ
อืมดีมากพรข้อสุดท้ายแม่จะขอเผื่อเฌอแตมด้วยพรข้อสุดท้ายนะคะจินนี่ขอให้เราสองคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่ป่วยไม่เจ็บร่างกายอดทนไม่ป่วยแค่ง่ายๆถ้าใกล้จะป่วยก็ไม่ป่วยหรือป่วยนิดนึงก็หายเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
โหง่ายจังเลยค่ะนึกว่าพรข้อสุดท้ายจะขออะไรยากๆเดี๋ยวจีนี่จัดให้เลยนะคะ ออมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยออมจงสุขภาพดีเปี้ยง มาแล้วค่ะ
ฮะนี่มันอะไรเนี่ย ยาดมนี่นี่มันยาดมยักษ์นี่
ใช่แล้วค่ะยาดมยักษ์ลองอ่านสิคะเขาเขียนว่าแก้ได้ทุกอาการเลยค่ะ
ยาดมยักษ์มีเมนทอลการบูนยูคาลิปตัสพิมเสนบรรเทาอาการต่างๆนี่ฉันขอพรแทบเป็นแทบตายฉันได้ยาดมเหรอเนี่ย
อ้าวก็สรรพคุณตรงกับที่คุณป้าอยากได้เลยนี่คะ
มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แบบนี้โธ่ ยาดมฉันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะโอ้ไม่ได้เรื่องเลยอะ
จีนี่ไม่ได้ตั้งใจจีนี่เป็นแค่จีนี่ฝึกหัดจีนี่ขอโทษ ฮือฮือฮือ แม่แม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงคะพูดอย่างนี้จินนี่ก็เสียใจสิคะโอ้ไม่เป็นไรนะโอ้ โอ้ไม่เป็นไรนะจินนี่อย่าร้องไห้ เฌอแตมเข้าใจ ยักษ์ฝึกหัดก็เป็นอย่างนี้นี่แหละแม่เฌอแตมเขาผิดเองขออะไรไม่รอบคอบไม่ต้องเสียใจนะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็เก่ง ครั้งหน้าจีนี่จะพยายามค่ะ
โอ้อะอะมามามาโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะโอ้โอเอโอเอโอโอโอไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอะไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะอะอะอะเสร็จงานแล้วกลับเข้ากระโถนไม่ได้แล้วไป
จีนี่ลืมคาถากลับเข้าโถนวิเศษค่ะ ฮะ ลืมคาถากลับเข้ากระโถนวิเศษ
ลืมคาถากลับเข้ากระโถนวิเศษ
ใช่ค่ะ แม่แม่สงสารจินนี่จังเลยให้จินนี่อยู่กับเราเลยนะคะ
จินนี่ติงตองคนนี้เนี่ยนะ
แม่อย่าไปว่าเขาสิคะเขาน่ารักออกเห็นไหมให้เขาอยู่กับเฌอแตมนะเฌอแตมจะได้มีเพื่อนด้วย
โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ได้เลยสักอย่างแถมยังต้องมาเลี้ยงยักษ์จินนี่อีกเนี่ยอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้กลับเข้ากระโถนไม่ได้ก็อยู่บ้านฉันนี่แหละเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
จริงเหรอคะป้าเป็นเจ้านายที่ดีที่สุดเลยค่ะ เย้ กระโดดกระโดด นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ